สวัสดีครับขอต้อนรับอยู่ช่อง สตร๊องเกอร์ นะครับเราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมนะ คลิปนี้นะผมนะพอดีผม อยากจะทำก็เลย นะเตรียมอุปกรณ์แล้วก็มาถ่ายทำเลยนะครับคลิปนี้นะผมจะมา รีวิวเนื้อพระ ที่เป็นกระแสมานานนะครับผมนะเป็นกระแสมานานถูกโจมตีมาเยอะนะครับผมนะผมก็จะเลยมาถ่ายยืมลุงเข้ามาถ่ายแล้วก็มาจะมาขยายเนื้อ เรียกมารีวิวให้เพื่อนได้ชมกันแล้วกันเนาะ แต่ก่อนอื่นนะผมก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าหลังจากที่ผมกลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งครับผมนะก็มีกำลังใจขึ้นมาหน่อยกลับมาทำ แล้วก็จะมีเหมือนเดิมครับผมก็จะมีกระแสนะจะมีพวกติ่งพวก นะริ้วล้อของพวกติ่งสิบเจ็ดเข้ามาแวะเวียนมาติชมกันเรื่อยนะครับผม ซึ่งผมก็ใครมา ดีผมก็ดีนะแต่ใครมาแบบประเภทที่แบบว่าเอ้ยท่าพระจันทร์มีเยอะแยะเงี้ยวันนี้ครับผมคลิปนี้ ผมจะมาทำให้ดูเลยว่าเออมวลสารท่าพระจันทร์กับอะไรมันแตกต่างกันนะครับ เพียงแต่ว่าเนื้อพระที่ผม เขาเรียกอะไรของเก๊แหละนะที่ผมเตรียมไว้นะผมหาเก็บไว้ไหนไม่รู้หาไม่เจอนะดูสภาพห้องผมมันรก หาไม่เจอไม่รู้เก็บไว้ตรงไหนแต่อยู่ในห้องนี้ นะครับพอดีไม่ค่อยมีเวลาหาด้วยนะครับเดี๋ยววันไหนหาเจอเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกเปรียบเทียบให้ชมกันแบบชัดๆเลยแต่คลิปนี้ มาชมพระองค์นี้ก่อนนะครับ ก็คือพระองค์นี้ นี่อ่ะตรงนี้ นะ เป็นพระที่โดนโจมตีมาว่าเฮ้ยพระสีม่วงมีด้วยเหรอ ทำไมถึงมีเพราะอะไรนะครับถูกโจมตีมากมายนะผมนะ ด้วยความที่ผมอยากอยากจะเผยแพร่อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยไปยืมลุงเข้ามาถ่ายนะครับก็จวบเหมาะกับอาจจะมีพวกนะติ่งสิบเจ็ด เขาบอกเอ้ยเนี่ยท่าพระจันทร์ จะชวนเข้ามาคอมเมนต์ในในเพจผมนะเข้ามาคอมเมนต์ว่าเนี่ยให้ไปดูท่าพระจันทร์เนี่ยจะสั่งนู้นอย่างงู้นอย่างนี้ได้ ซึ่งถ้าใครติดตามผมอยู่นะครับจะรู้เลยว่าผมอะ ไอ้ไอ้พวกไอ้มุกคลาสสิกเนี่ยไอ้มุกท่าพระจันทร์เนี่ยมันใช้ไม่ได้ผลแล้วนะมันผ่านมาเป็นจะสิบปีอยู่แล้วนะเมื่อก่อนเลยมีเพจพระเก๊ เคยเนี่ยใช้มุกเนี่ยท่าพระจันทร์เนี่ยสุดท้ายเป็นไง พอเอามาเทียบกันจริงๆเนื้อมวลสารมันห่างกันเยอะครับผม นะครับมันต่างกันเยอะมากเลยนะครับต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลยนะครับซึ่ง ตำหนิสมัยสมัยเนี้ยเขาทำได้อยู่แล้วนะครับสมัยเนี้ยเทคโนโลยีทำได้อยู่แล้วแบบยังไงก็ได้ไอ้ยิ่ง เพื่อนๆถ้าไปเช่าที่แบบไอ้ตำหนิเนื้อพระผงนะตำหนิเด้งๆชัดให้เห็นชัดๆนะเออนั่นนะอย่า อันนั้นให้ระวังไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าพระเนื้อผงธรรมชาตินะมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผ่านเวลามามันก็ยิ่งฟูมีมวลสารแบบก็เรียกอะไรนะไขวงไขว่านขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่ว่าตำหนิยังคมชัดเจ๊เปี้ยให้สงสัยไว้ก่อนนะผมนะให้ดูมวลสารเป็นหลักนะผมอย่าไปดูตำหนิ ถ้าไปดูตำหนิปุ๊บนี่จบเลยนะผมนะเพราะว่าตำหนิมันทำกันได้ แล้วยิ่งสมัยนี้ใช้สแกนแบบเลเซอร์ด้วยนะผมนะไม่ใช่สแกนแบบธรรมดานะเขาใช้วิธีการสแกนด้วยเลเซอร์นะผมนะ ทุกรูขุมขนอะไรมันทำได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะแต่สิ่งเดียวที่ยังทำไม่ได้ก็คือ ความเป็นธรรมชาติของมวลสารเพราะฉะนั้นคลิปนี้เพื่อนๆจะได้ความรู้ผมว่าไม่มากก็น้อยแหละแล้วก็จะได้รู้เลยว่า ทำไมขุนแผนมีพระสีม่วง ก่อนที่จะเข้าไปชมรายละเอียดผมอยากจะบอกเพื่อนๆเลยว่าหลวงพ่อทิมท่านสร้าง ก็เรียกครีเอทีฟนะไหมความคิดสร้างสรรค์เนาะเออไม่ว่าจะลูกศิษย์หรืออะไรก็แล้วแต่ หลวงพ่อทิมท่านจะมีสร้างแบบปีนักษัตริย์นะครับผมนะมี ฝังอะไรนะมีปีม้าปีแพะปีลิงปีวอกปีหนูปีหมามีหมด เพียงแต่ว่ามันหายากครับผมมันมีน้อยหายาก แล้วก็จะมีประจำเดือนราศีมีครับขุนแผนเหรียญประจำราศีสีนู้นสีนี้มี ขุนแล้วก็จะมีเนี่ยขุนแผนวันเขาเรียกว่าเจ็ดวันอ่าเหลืองใช่ไหมวันจันทร์สีเหลืองวันอังคารชมพู พุธสีส้มพฤหัสสี สีอะไรจำไม่ได้พฤหัสสีแสดสีส้มหรือเปล่าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็วันศุกร์สีม่วงใช่ไหม เฮ้ยวันเสาร์สีม่วงวันศุกร์สีฟ้าเออเสาร์สีม่วงอาทิตย์สีแดงนี่ เขามีหมดนะครับผมนะหลวงทีมท่านทำแบบว่าเพื่อที่อะไร มันเป็นการเป็นเคล็ดนะเกี่ยวกับบางคนก็ต้องการบูชาเพื่อไปเสริมดวงแล้วก็ต้องการวันอังคารสีชมพูอะไรเงี้ยไหมวันพุธสีเขียวอะไรประมาณนี้ ยกตัวอย่างเช่นผมหาข้อมูลไม่เจอนะหาภาพไม่เจอที่ว่าเหรียญ อะไรที่ว่าผูกพัทธสีมาอะไรสักอย่างที่เขาจะมีเหรียญประจำวันเกิดอ่ะเห็นไหมบางทีท่านก็สร้างไว้นะที่ประจำวันเกิดอ่ะอันนั้นก็หายากหน่อยครับผมนะหายากหน่อย โอเคผมก็จะพูดเกริ่นมานานแล้วนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเพื่อนๆมาชมกันเลยดีกว่าว่า รายละเอียดที่พวกเขาโจมตีที่เขาว่ากันนักหนาเนี่ยมันเป็นยังไงนะผมนะแล้วองค์นี้พิเศษนะผมองค์นี้ผมจะโชว์เพื่อนๆพิเศษคือมีรอยจาน ก็จะมีประเด็นแหละว่าเอ้ยจานทำไมมันดูใหม่ดูอย่างงู้นอย่างนี้เดี๋ยวมาดูองค์นี้กันนะครับว่า เพื่อนๆดูแล้วจะร้องอ๋อถึงบางอ้อเลยนะครับมาเดี๋ยวมาดูกัน ผมเปิดเครื่องก่อนแป๊บนึง นะครับ หลังจากเป็นกระแสมากมายนะผมนะก็ผมเลยมาทำให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกัน นะครับเพื่อนๆจะได้รู้ว่าไอ้ท่าพระจันทร์น่ะไอ้มุกท่าพระจันทร์มันใช้ไม่ได้ผลแล้วนะครับใครที่ ยังใช้มุกเนี่ยไปดูท่าพระจันทร์องค์ละห้าร้อยเอ้ยองค์ละอะไรห้าบาทสิบบาทองค์ละร้อยยี่สิบยี่องค์ละยี่สิบบาทอะไรเงี้ยเออให้เปลี่ยนความคิดซะนะครับดูวันนี้แล้วเปลี่ยนความคิดซะนะครับมุกอันนั้นมันใช้ไม่ได้ <laughs> มามาดูกันเลยครับอ่ะเริ่มจากนี่เลยนี่ นี่นะครับอ่ะเพื่อนๆชมนะผมจะขึ้นจอแหลให้เพื่อนๆชมนะ อ่ะนี่ครับ อันเนี้ย ผมอ่าใช้กล้องความละเอียดสูงถ่ายมานะผมนะความละเอียดประมาณสี่สิบล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆมองดูทั่วไปอ่ะมันจะดูเหมือนภาพใหม่เลยมันจะเหมือนสีใหม่อะไรเลยเพราะว่าสีมันยังสดใสเพราะว่าภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับผมนะพระเก็บอย่างดีไม่ผ่านการใช้งาน มันจะเลยดูเหมือนใหม่แต่พอเอามาลงเครื่องเอามาลงกล้องที่แบบความละเอียดสูงๆชัดๆเนี่ย เพื่อนสังเกตดูเห็นไหมครับนี่ผมยังไม่ได้ขยายนะเนี่ยเพื่อนๆดูดิ รายละเอียดมันเห็นชัดเจนเลยนะว่าเออเนี่ยมันจะทำยังไงจะปลอมยังไงได้เนี่ยเอาเพื่อนๆดูดิ อ่ะเห็นไหมครับอ่ะผมยังไม่ได้ขยายให้ดูนะเพื่อนๆดูจะปลอมยังไง เห็นไหมครับนี่ขนาดยังไม่ได้เอาไปลงกล้องพันเอ็กซ์ด้วยนะ <laughs> นะก็นี่ไงเหตุผลที่ว่า ทำไมพวกเซียนห้างแล้วเขาถึงกลัวกล้องพันเอ็กซ์กันถึงไม่ยอมรับสักทีเพราะว่าถ้าเกิดเอามาลงกล้องเมื่อไหร่มันตายกันทั้งห้างอ่ะ นะตายยกห้าง <laughs> จริงๆแล้วล่ะเออท่านเห็นไหมล่ะไอ้พวกเซียนที่ว่าไม่กล้าใช้กล้องที่ว่าอุปอะไร เอามาหลอกไม่เชิงหลอกนะคือเอามาเนี่ยเขาไม่กล้าใช้กล้องมันเอ็กซ์หรอกครับเพราะกลัวเสียหน้าพระเขานะลงกล้องเมื่อไหร่จบทันทีครับผมนะจบทันที อ่ะมาดูกัน อ่ะผมจะขยายดูนะ อ่ะนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆดูรายละเอียด อ่ะเริ่มตั้งแต่ข้างบนนะเห็นไหมครับ พอขยายมานี่ก็ขยายกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยอ่าน่าจะประมาณสิบ สิบร้อยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะประมาณหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับเพื่อนๆดูรายละเอียดข้างบนเห็นไหมสังเกตจากเมาส์ที่ผมกำลังหมุนเนี่ยเห็นไหม เนี่ย มันมีทั้งแยกยุบย่นเต็มไปหมดเลยครับเห็นไหมพอเราขยายมาชัดเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ อ่ะผมขยายให้ดูอีกอ่ะแต่นี้มาสองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเห็นไหมครับเพื่อนๆดูดิ จะปลอมยังไงนะผมอ่ะจะท่าพระจันทร์ยังไง ผมเคยไปทำนะคลิปที่เกี่ยวกับเอามาเปรียบเทียบแบบให้เห็นชัดนะว่าท่าพระจันทร์กับของแท้มันเป็นไงนะเพื่อนลองไปย้อนดูคลิปเก่าผมดูดิผมทำไว้หลายคลิปนะที่เกี่ยวกับเอามาเปรียบเทียบเนื้อกันเนี่ย ให้เห็นกันชัดแล้วนะก็ยังจะมีพวกติ่งพวกนี้มารังควาน <laughs> นะมันล้าหลังกับมุกเก่าแล้วไอ้เก๊ท่าพระจันทร์อะไรมันมุกเก่าแล้วใช้ไม่ได้แล้ว อ่ะเพื่อนๆดูเห็นไหม อันนี้ผมจะไม่บอกตำหนิอะไรทุกอย่างนะเพราะว่าบางทีพระเขาเปลี่ยนแปลงเอกภาพแล้วการฟูการหดยุบย่นของเนื้อมันทำให้ตรงตำหนิมันไม่ตรงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกย้ำไปหลายรอบนะหลายทีว่า ใครที่เล่นตำหนินะผมนะให้ระวังไว้เลยนะผมเพราะว่าพระเนื้อผงนะครับธรรมชาติของเนื้อผงอะ ตำหนิยังไงมันก็ไม่มีทางที่มันจะอยู่ยงคงกระพันมาเก็บดียังไงมันก็ต้องมีบ้างแหละใช่ไหมครับพระเขายิ่งเป็นเนื้อมวลสารข้าวเหนียวสุกผสมกับว่านเนี่ย นะครับยิ่งถ้าเกิดผ่านการใช้งานมันจะยิ่งมีไขว่านขึ้นมา ไปไม่เชื่อไปดูคลิปเก่าที่ผมทำไว้ที่ผมพระที่ผมใช้งานนะผมเอามาถ่ายทีนึงก็โชว์ไหมไขว่านมันผุดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหม นะเนื้อเนื้ออะไรมันก็ฟูขึ้นมามันเปลี่ยนแปลงไง มันโดนอากาศโดนเหงื่อโดนความร้อนอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ แต่องค์นี้ไม่ผ่านการใช้งานนะยังไม่ผ่านเพื่อนๆดูดิเห็นไหม แล้วองค์นี้นะผมเป็นเนื้อที่ทางเลือดบางค่ายนะผมนะเขา โดนโจมตีมานานเขาก็เลยออกมาโชว์อะไรเงี้ยแต่ใครๆเขา ไปเห็นปุ๊บเนี่ยมันมันแบบก็เลยมันขยายไม่ไม่ชัดมันก็เลยดูเหมือนพระใหม่พระอะไรเขาจะหาว่าเป็นพระเก๊พระท่าพระจันทร์แต่พอมาอย่างเงี้ยเห็นเพื่อนๆเห็นไหมล่ะอ่ะเนี่ยเห็นนะเห็นรอยย่นไหมเนี่ยอ่ะตรงแถวองค์พระเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเขาเรียกรอยย่นนะครับเห็นไหม อ่ะผมก็อยากให้ดูหน่อยเห็นปะเนี่ย เนี่ยมันเป็นรอยหดของธรรมชาติครับผมเวลาพระพระเนื้อผงเวลาก็ผ่านเวลามาโดนนู่นนี่นั่นอ่ะมันจะมีต้องมีรอยหดรอยยุบอะไรเงี้ยเห็นไหมครับดูดิเห็นไหม พอขยายมานี่เห็นชัดเจนหมดเลยนะรอยหดรอยย่นเนี่ยเห็นไหมครับ เนาะ นะแต่พอถ้าเกิดไม่ไม่ขยายแบบเนี้ยแล้วดูไกลๆมันก็จะดูเหมือนพระใหม่เลย เออทำไมดูพระดูใหม่จังเลย นะมันต้องลงกล้องก็ผมนะไม่กล้อง สิบเอ็กซ์ ก็ ยี่สิบเอ็กซ์ อะไรเงี้ยก็พอเห็น แต่เนี้ยมันเป็นกล้องความละเอียดสูงไงมันถ่ายได้ความละเอียดสูงนะครับมันก็เลยขยายแล้วมันภาพไม่ค่อยแตก มันเห็นจะได้ชัดไงครับ นี่ขนาดยังไม่ได้ลงกล้องพันเอ็กซ์นะอ่ะเพื่อนๆดู เห็นไหมครับรอยย่นตามแขนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยรอยย่นเนี่ยเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นป่ะรอยยุบแยกย่นเนี่ย เพื่อนๆดูเนี่ยแล้วอย่างเงี้ยมันจะไปปลอมยังไงจะท่าพระจันทร์ยังไง ท่าพระจันทร์ก็เพิ่งทำมาไม่กี่ปีเองนะครับมวลสารมันไม่ถึงหรอกมันยังไม่ผ่านเวลาครับผมนะมันเป็นอย่างนี้ไม่ได้หรอกนะมันยังแข็งกระด้าง เดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูกับพระของสายห้างเขา ผมไม่รู้ว่าแท้ไม่แท้ไม่รู้ นะครับผมไป เขาบอกปล่องปล่อยกันองค์เป็นล้านเดี๋ยวมาดูเลยกว่าว่ามันต่างกันยังไงแล้วเพื่อนก็พิจารณาเอาเองแล้วกันนะ ว่าเออธรรมชาติของพระมันเป็นยังไงนะแต่ดูนี่ก่อนเห็นไหมครับ เพื่อนดูรอยรอยย่นเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยตรงที่ว่าอ่ะองค์นี้เนี่ยเห็นไหมนิ้วจิกซุ้มไอ้นิ้วจิกแขนสวยงามเลยอ่อนช้อยเห็นไหมครับเนี่ย ดูดิแล้วมีรอยย่นเนี่ยโอ้โห เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยดูมวลสารนี่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมเนี่ยอ่ะเพื่อนๆสังเกตไหมตรงที่ผม เนี่ยชี้เมาส์ให้ดูเห็นไหมตรงด้านล่าง สังเกตได้ง่ายครับบล็อกบล็อกแตกไปรากผักชีนะครับไปรากผักชีนะครับ แต่องค์เนี้ย ดูจาก น่าจะสังเกตแล้วเนี่ยน่าจะเป็นแบบว่า อาจจะยังเพิ่งแตกใหม่ๆนะครับมันก็เลยยังมีน้อย แต่ว่าผ่านเวลามาเนี่ยเห็นไหมพระเขาเนื้อเขาฟูใช่ไหมเขาเริ่มแบบจะเปลี่ยนแปลงกายภาพไหม ไอ้ตรงรอยขีดๆเงี้ยเห็นไหมมันเลยมันดูแบบบวมๆใหญ่ๆขึ้นมานะครับบางองค์ก็ชัดนะผมเพราะว่าบางองค์เขาก็อาจจะเก็บอยู่ในซีลอย่างดีครับผมแต่นี่ลุงเขาเก็บไว้ในกล่องนะอาจจะมีอากาศเข้าบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่สภาพก็ยังสวยอยู่นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมเพื่อนๆดูดิเนี่ยดูขอบดูอะไรเห็นไหมเนี่ยเนื้อเขา แหว่งหายไปเนี่ยไหมหลุดตามทำกาลเวลาครับผมตามขอบปิ้นขอบอะไรพวกเนี้ย เนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมอ่ะแล้วมาดูประเด็นอีกอย่างที่พวกรอยจานนะผมนะที่เขาบอกว่า อ๋อมันจะต้องเฮ้ยมันเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อ่ะเพื่อนๆดูดิเห็นไหมเห็นรอยจานเห็นแล้วเนี่ยเนี่ย ถ้าเป็นรอยจานใหม่ๆนะสักปีสองปีอย่างเงี้ยมันไม่มันก็ต้องมีร่องเห็นชัดๆลึกๆใช่ไหม ในเนื้อผ้าผงนะมันต้องเห็นเป็นร่องชัดๆลึกๆแต่เพื่อนดูดิเห็นไหมเนี่ยเนื้อเขาฟูขึ้นมากบจนรอยจานหายหมดแล้วเห็นไหมเห็นไหม นะเนื้อรอยจานมันไม่มีแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหม แต่จานอักขระยันอะไรผมไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าเป็นยันยังไงยันตัวอะไรยันนะยันอิยันอุอะไรเงี้ย แต่ว่าเนี่ยเห็นไหม คือมันหายแล้วรอยจานอ่ะคือเนื้อเขาฟูขึ้นมาเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย จะท่าพระจันทร์ยังไงโอ้ผมก็ไม่เข้าใจพวกนี้แต่รู้อยู่ว่าเขามาต้องการแบบมาดิสเครดิตมาติงเพื่อที่อ่าเป็นอะไรมาหยอดนะเป็นปรสิตไว้ครับผมไม่สนใจแล้วผม มาผมก็ตอบแบบตามสไตล์ผมนะผมไม่สนใจ พวกนี้ผมไม่ให้ค่าเขาอยู่แล้วพวกติ่งพวกนี้ มัน มันเอาเปรียบคนเกินนะผมนะจะเอาแต่พระตัวเองนะครับ สุดท้ายเดี๋ยวเวรกรรมตามทันนะเชื่อผม ยังไงก็หนีไม่พ้นหรอกเวรกรรม นะ อ่ะ ผมว่าเพื่อนๆเห็นแค่นี้ก็นะชัดเจนแล้วไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเอาไปลงกล้องพันเอ็กเลยนะครับ วันนั้นที่ผมยืมลุงมาพอดีมันมีเวลาน้อยนะครับผมก็เลยไม่ได้ลงถ่ายด้วยกล้องพันเอ็กไว้ นะครับแต่ไม่ต้องลงแล้วขนาดนี้ก็เห็นขนาดนี้ก็รู้แล้ว อันนี้นะผมเป็นเนื้อสีม่วงครับผมมาผสมจากว่านดอกอัญชันนะครับผมนะ ซึ่งพุทธคุณเกี่ยวกับดอกอัญชันนี่ผมเองก็ไม่ทราบว่ามันจะเด่นทางไหนนะ แต่หลักๆก็พระหลวงพ่อทิมท่านครอบจักรวาลอยู่แล้วผมนะส่วนใหญ่ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นสีม่วงเนี่ยเวลาไปใส่กับคนที่เกิดวันเสาร์อะไรเงี้ยเขาจะเสริมดวง มันให้ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างผมเนี่ยถ้าผมคล้องชมพูปุ๊บเนี่ยโอ้โหรู้สึกดวงมาเลยครับสาวๆนี่มีแต่คนเหล นะครับยิ่งช่วงนี้ผมยาว <laughs> มีแต่คนแม่นะมีส่งซิก <laughs> แต่ไม่ผมรักครอบครัวผมรักครอบครัว นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันมาเดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ดูแป๊บนึง อ่ะแป๊บนะ อ่ะนี่ อ่ะนี่เป็นด้านหลังนะผมนะเพื่อนๆดูด้านหลังเห็นไหม องค์นี้นี่เออลืมบอกไปเออองค์เนี้ยคือเพื่อนๆลองดูเป็นองค์ทาทองนะ เขาเรียกเป็นเป็นสายแร่อะไรสักอย่างอะพ่นสายแร่มาแต่ว่า พระไม่ผ่านการใช้งานแต่ว่าก็ผ่านเวลามาพระก็จะมีการฟูเพื่อนเห็นไหมครับ เห็นไหมเนื้อทองเนี่ยเห็นไหมเพื่อนดูอย่างนี้ก่อนนะ เห็นป่ะทองนี่เขาแหว่งแหว่งหายหายเนี่ยเนี่ยอ่ะผมขยายดูเห็นไหมครับ เนื้อก็ฟูขึ้นมาจนทองมันจมเข้าไปในเนื้อหมดแล้วเพื่อนๆดูเห็นไหมครับเห็นไหม เนี่ยเพื่อนๆดูดิธรรมชาติ เนี่ยเขาเรียกพระธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้นะเนื้อธรรมชาติเนี่ยเขาดูแบบนี้นะ ไม่ใช่มาเอะอะก็ท่าพระจันทร์ท่าพระจันทร์นะมุกเก่ามุกเก่าเมื่อสักสิบปีที่แล้ว <laughs> ผมเห็นเขาคอมเมนต์มาผมยังขำเลยนะครับ บอกไม่เชื่อไปเดินดูได้เลย ผมเคยขอไว้นะมีใครไอ้พวกนะไอ้พวกติ่งสิบเจ็ดเนี่ยผมเคยขอนะเอามาที่โอนตังค์มาให้ผมสองหมื่นเนี่ย เดี๋ยวผมจะเตรียมกล้องอุปกรณ์นะผมไปถ่ายทำที่ท่าพระจันทร์ให้ดูให้ชัดๆกันเลยนะครับเอาแม่งตรงแบบเอามันตรงนั้นเลยนะว่าเออเนี่ยขยายเอากล้องความละเอียดสูงไปถ่ายเลย นะเอามาดูซิว่าท่าพระจันทร์เป็นยังไง <laughs> นะมีไหมล่ะมีใครกล้าให้ดูผมไหมสองหมื่นเนี่ย เดี๋ยวผมไปถ่ายทำให้เนี่ย นะครับที่ท่าพระจันทร์เนี่ยผมไปเนี่ยเดี๋ยวเติมมันรถไปเลย <laughs> นะครับเออเนี่ยดูดิจะจะท่าพระจันทร์ยังไงอ่ะดูท่านเพื่อนๆดูดิ เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยเขาเรียกธรรมชาติของเนื้อพระผงนะของพระหลวงพ่อทิมนะที่เป็นเนื้อว่าน เนื้อข้าวเหนียวสุกผสมว่านต่างๆนะผมนะ อ่าเขาผ่านเวลามาเวลา ด้วยอะไรการเวลา เกี่ยวกับความร้อนอะไรเงี้ยถึงจะไม่ผ่านการใช้งานก็ทำให้เนื้อก็ฟูขึ้นมาจนแบบมีรายละเอียด ที่สวยงามนะผม เนี่ยแล้วเพื่อนดูขอบปิ้นเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ยธรรมชาติแท้ๆเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหม ชัดเจนเนาะ เพราะฉะนั้นนะใครที่ไปฟังพวกติ่งว่าท่าพระจันทร์นะผม เออลองทำคลิปมาสักคลิปที่อ่ะผมจะรอดูเนี่ย ผมเห็นมาพูดกันมาไม่คำที่ผมมาเอามาแบบ เอามาชนกันให้แบบเออให้มันเห็นด้วยเห็นไปเลย มีแต่มาพูดอยู่ในมุมมืดนะอวตารก็ไม่กล้าใส่ชื่อจริงขึ้นมานะครับเอาอะไรมาก็ไม่รู้นะ กลัวกลัวหรือเปล่า นะครับไม่กล้าเปิดเผยกลัวเดี๋ยวร้านตัวเอง ตกห้างอีก <laughs> สวย <laughs> ครับแค่นี้ก็ตกห้างจะหมดอยู่แล้วพวกสิบเจ็ดนะครับ นะ หลอกเขาไม่ได้อีกแล้วครับยุคนี้อินเทอร์เน็ตเขาทั่วถึงคนก็หาข้อมูลกันง่ายครับผมนะหลอกกินเงินเขาไม่ได้แล้วนะครับ คนชาวบ้านเขาหาข้อมูลกันได้นะครับผมนะเขามีความเขาอะไรมีวิเคราะห์กันเป็นนะครับผมนะ พวกเซียนห้างครับผมเบื่ออย่างเดียวนะมันชอบทำคิดว่าคนอื่นเขาโง่นะครับ นะเขาคิดคนอื่นว่าเขาโง่นะหลอกง่ายอะไรเงี้ย อายุสิบเจ็ดสิบแปดก็ตั้งตัวเป็นเซียนแล้วพระอายุมาก็เป็นร้อยปีอย่างเงี้ยมันรู้ได้ยังไงวะ <laughs> แล้วเพื่อนๆสงสัยไหมเอออายุยี่สิบสามสิบเงี้ยแต่พระผ่านมาร้อยกว่าปีแม่งรู้ว่าหมดเลยว่าเอ้ยมันรู้อย่างนู้นอย่างงี้ บอกว่าศึกษามาแล้วถ้าเกิดไอ้ข้อมูลที่ศึกษามันผิดล่ะ ถูกไหมครับ ถ้าข้อมูลไอ้ที่ศึกษามามันผิดล่ะ มันไม่พาผิดหมดเหรอ ใช่ไหม เออถ้าเกิดคนที่เขาเอาข้อมูลไปปล่อยออกมาแล้วมันผิดเงี้ย และที่สำคัญที่ผมจะบอกเพื่อนๆเลยนะก็คือ พระแท้ต้องมีพุทธคุณอย่างรูปที่ผมขึ้นให้เพื่อนๆเนี่ยอ่ะเพื่อนๆดู เห็นไหมครับของแท้มันต้องอย่างนี้มันต้องมีพุทธคุณ การันตีว่าเออเนี่ยมันของแท้จริงๆปาฏิหาริย์ล้านเปอร์เซ็นต์ นะไม่ใช่มาบอกว่าแท้อย่างนี้แต่ไม่เคยมีหลักฐานอะไรให้ดูสักอย่าง นะครับประสบการณ์อะไรก็เล่าให้เขาฟังไม่ได้ ก็เพราะมันไม่มี นะครับ ดูอย่างเนี้ยพระของเนี่ยบ้านลุงสมศักดิ์เนี่ยที่ผมที่ผมได้บูชาลุงแกมาเห็นไหมผมเจอประสบการณ์มาแล้วผมล่าสุดนี้ผมมีนะถ่ายทันด้วยนะเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งเป็นประสบการณ์เขาเรียกประสบการณ์แคล้วคลาดครับ ทำให้ผมแคล้วคลาด ผมพูดเรื่องผมกูลึกอยู่เลยนะ เพราะว่าผมเจอมากับตัวไงเพราะว่ามันบังเอิญจริงๆมันเกินมันเกินเหตุบังเอิญทำให้ผมแคล้วคลาดรอดมาได้รถผมไม่พัง เออเดี๋ยวผมมาทำให้ดูแล้วกันเดี๋ยวติดตามแล้วกันนะเดี๋ยวผมทำให้ดูผมถ่ายไว้ทันด้วยนะได้จากกล้องหน้ารถด้วยเออเป็นภาพจากกล้องหน้ารถแหละผมเก็บไว้ละแต่ยังไม่มีเวลาตัดต่อเดี๋ยวทำให้เพื่อนเพื่อนดูเนาะติดตามเอาแล้วกันเนาะ โอเคมามาต่อกันอ่ะนี่เห็นไหมครับรายละเอียด คลิปนี้ผมจะไม่เจาะลึกรายละเอียดเกี่ยวกับตำหนิอะไรต่างๆนะผมให้เพื่อนๆได้ชมกันแบบชัดๆนี่ก็น่าจะเห็นแล้วนะว่าเออ ความเป็นธรรมชาตินะผมนะ มันมันดูมันเป็นแบบนี้ธรรมชาตินะครับ นะถ้าใครไปบอกว่าตำหนิมาก่อนเพื่อน ผมแนะนำนะอย่าไปยุ่ง ไอ้พวกประเภทตำหนิมาก่อนอะไรเงี้ยมันในพระผงนะในขุนแผนในคุณพระผงอะไรเงี้ย มันเป็นอะไรที่เอ่อสุ่มเสี่ยงสูงที่จะได้ของเก๊นะครับ ผมบอกเลย นะครับ ถ้าใครดูคลิปผมมาหลายคลิปนะผมจะเห็นว่าผมเปิดจริงใจว่าผมไม่มีการมากักถ่ายแบบห่างๆอะไรอยู่แล้วดูผมนี่ผมถ่ายเห็นจะๆเลยแถมผมยังไปทดลองใช้มานะประสบการณ์จริงๆมาด้วยสาบานนี่ผ่านมาจะปีผมยังไม่เห็นเป็นไรเลยนะครับ มีไอ้พวกสายห้างเขากล้าสาบานแล้วไม่มี มีไหมล่ะไม่เห็นมีใครกล้าสาบานสักตัว <laughs> เพราะว่ามันไปหลอกขายก็ไงครับนะเอาพระของไม่ดีไปหลอกขายเขาสาบานก็ตาย นะครับผมสาบานผมตายหมดผมยังไม่เห็นเป็นไรเลยนะ <laughs> นะครับคือความจริงใจบางที นะคนเรามันจะเนี่ยจะให้เขาเห็นว่าเออมันแท้เราก็ต้องมีความจริงใจถูกไหมครับ ถ้าเราไม่จริงใจเลยใครจะเชื่อเราล่ะ ใช่ไหม เราจะพูดแต่ว่าเอ้ยเราเป็นเซียน โอ้โหเซียนยังอายุยังเพิ่งจะยี่สิบสามสิบ ไปรู้ประวัติพระ ร้อยปีอย่างเงี้ย มันเป็นไปได้หรือครับ มันเป็นไปได้หรือครับ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะผมนะเราต้องฟังหูไว้หูนะผมไม่ได้บอกว่าจะไปเชื่อผมบอกคนเซียนในดีก็มีนะแต่ส่วนใหญ่มันจะไม่ดีนะเพราะส่วนใหญ่จะเอาแต่เงิน นะครับส่วนใหญ่จะเอาแต่เงิน นะครับเออถ้าเกิดคนอย่างอย่างลุงสั่งเนี่ย แกไปคุยจีบแกเนี่ยบางทีแก ให้ฟรียังมีเลยแถมให้ก็มีแกอยากจะบูชาไง เพราะแกตั้งใจเจตจำนงแก มาตั้งนานแล้วเงี้ยใช่ไหม เจตจำนงแกก็คือตั้งใจมาตั้งนานหลายปีอยากจะเผยแพร่ นะบวกกับผมผมก็ช่วยแกเผยแพร่ไง ผมเองก็เนี่ยแล้วแต่ดวงไปตามดวงแล้วกันซึ่งผมมีประสบการณ์มากมายที่ผมอยากผมอยากจะเล่านะแต่บางทีมันเล่าไม่ได้มันติด อย่างเช่นที่ผมแบบโดนเขาเรียกอะไรโดน มนเขาเรียกนะหลวงพ่อทุนท่านสาปไว้ไงใครเอาพระไปใช้ในทางไม่ดี ถ้าไปใช้ไปทางไม่ดีจะโดนย้อนผมเนี่ยโดนมาแล้ว ผมเนี่ยคลิปนั้นที่ผมบอกให้กดถึงเท่าไหร่สามร้อยไลค์ว่ะถ้าเกิดถึงถึงสามร้อยไลค์อ่ะผมจะทำให้ จะมาเล่าให้ฟังแบบละเอียดยิบเลยว่ามันเป็นยังไงอาการเป็นยังไงว่าโดนคำสาปที่เราใช้ไปทางไม่ดีแล้วเราโดนย้อนกลับมาเป็นยังไงครับผม ผมทำไว้ผมตั้งใจถ้าเกิดถึงสามร้อยไลค์ผมจะทำให้ นะ <laughs> ครับอันนี้ไม่ถึงเลยเพิ่งจะประมาณร้อยไลค์เองมั้ง นะครับ โอ้ยพูดนอกเรื่องซะยาวมาดูต่อเห็นไหมอ่ะเพื่อนๆดูรายละเอียดเห็นไหมครับ คือผมเองก็ไม่อยากจะไปลงอะไรมากนะก็คือเนี่ยเพื่อนๆหลายท่านที่ติดตามจะรู้อยู่แล้วว่าเนี่ยสไตล์ผมก็อย่างเงี้ยมาขยายให้ดูเนี่ยดูรายละเอียดของธรรมชาติเห็นไหมครับ เห็นไหมเนี่ยดูอย่างยันเห็นไหมเนี่ยมันจะมีหดมีบานมี แยกมีฟูมีอะไรเงี้ยเนี่ยอ่ะเพื่อนๆดูดิ นะทำพวกไอ้อะไรเครื่องปั๊มพระสมัยนี้มันจะทำยังไงมันทำไม่ได้หรอกครับผมนะสมัยก่อนเขาใช้โยก มันไม่มีทางจะเท่ากันทุกองค์หรอกครับผมนะตรงตรงนี้นะไม่มีทางที่จะเท่าแล้ว คนโยกปั๊มเงี้ยหยิบปั๊มหยิบปั๊มเนี่ยโอ้โหสักสิบองค์นี้ก็ล้าแล้วมั้ง ใช่ไหม มันไม่เหมือนสมัยเนี้ย ไอ้ที่ว่าตำหนิเหมือนกันเป๊ะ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 น่ะนั่นแหละโอ้โหมันใช้เครื่องไฮดรอลิกไงบุ้ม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 ไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ออกมาทุกองค์เท่ากันเป๊ะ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 หมด เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนะ จะเล่นพระผงมันต้องต้องเออเราก็ต้องศึกษาว่า เออความเป็นไปได้ ความเป็นไปได้ในยุคนั้นมันเป็นยังไง เห็นไหมครับความเป็นไปได้นะ อ่ามวลสารเขาใช้ทำไงผมแนะนำเพื่อนๆลองเข้าไปศึกษาในกลุ่มค่ายเขาจะมีอาจารย์เขาเนี่ยแนะนำว่าเนี่ยเออประวัติการเป็นมาเขาจะทำไว้ทุกอย่างแหละเราก็ไปหาอ่านเอาเราต้องศึกษาบ้างครับผมต้องศึกษาบ้าง ไม่ต้องฟังผมไม่ต้องเชื่อผมนะผมไม่ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ลองไปเอาไปลองใช้ดูก็ได้ แล้วก็ใช้ยังไงก็ค่อยมาบอกกันแล้วกันแต่หลายท่านที่เช่าไปจากผมจากพี่ไก่ใช่ไหมผมบอกไงมันเป็นอย่างนั้นถูกไหมล่ะ มาอย่างไอ้ที่ว่าฝังกระดูกอะ ตอนนี้เงียบไปเลยไม่เห็นทักมาหาผมเลย <laughs> นะโดนใส่โดนหวยไปหลายงวดแล้วเอาไปทีเดียวโดนหวยสองงวดติดเลย นะครับเป็นไงล่ะทีแรกบอกไม่ค่อยอยากลองอยากลองเอาไปลองจิ้วโดนหวยสองงวดติดเลยทักมาหาผม แล้วก็เงียบไปเลย สงสัยไม่โดน <laughs> บางทีเราเราใช้เขาอ่ะ เราก็ต้องแบบเอ่อมีของเอ่อบูชาเนี่ยอย่างเช่นมันพระเราต้องซื้อขนมขนมหวานน้ำนมน้ำแดงอะไรมาไหว้เขามั่งนะมาให้เขามั่งให้ของของของเล่นเขามั่งนะให้พ่อกุมารกุมารเขาหน่อยเขาจะได้ช่วยเราตลอดนะให้เวลาเราลำบากเลยเขาจะได้ช่วยอย่างผมเนี่ยผมลำบากผมได้เรื่อยแหละ นะได้ทีก็สองหมื่นสามหมื่นแล้วได้จากเอ่อ สามตัวตรง <laughs> แล้วเวลาช็อตจริงๆอะไรเงี้ย แต่เวลาไม่ช็อตจริงไม่ค่อยโดนแล้วผมนะของไงก็ได้เต็มที่ก็สิบบาทยี่สิบบาท <laughs> ถูกยี่สิบบาทสามสิบบาทอะไรบางทีก็หวยใบลอตเตอรี่ใบ อย่างงวดก่อนนู้นนะที่ว่าโห เงินช็อตเงินแบบอะไรเงี้ยขอเลย แฟนผมก็ไปจุดข้างหน้าดองผมจุดในดองผมว่าจุดได้แปดศูนย์เจ็ดแฟนผมได้จุดได้สามหกหนึ่ง เป็นไงล่ะหาซื้อไม่ได้ ถ้าหาซื้อได้วันนี้ผมรวยแล้วเป็นเศรษฐีแล้ว นะครับไอ้งวดที่ออกแปดศูนย์เจ็ดนั่นแหละเห็นไหมแต่ก็ได้มาหลายหมื่นอยู่ นะครับได้มาหลายหมื่นอยู่ โอเคมาผมก็ให้เพื่อนดูแล้วเพื่อนๆหลายท่านดูแล้วธรรมชาติเป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจำมันนี้ไว้ถ้าเกิดท่านเพื่อนจะไปดูพระดูอะไรที่ไหนใครเงี้ยให้ดูธรรมชาติแบบนี้นะครับถ้าเป็นแบบเนี้ยคว้าเลยนะครับ เอ่อถ้าถ้าเราสู้ไหวก็สู้นะแต่ถ้าเกิดเปิดมาเป็นหมื่นโอ้ก็มาหาลุงก็ดีกว่า นะครับบางทีแบบมัน option อย่างเงี้ย คือ option มีน้อยอย่างเงี้ยราคาเป็นหมื่นสองหมื่นก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ <laughs> มันก็แพงเกินเหตุใช่ไหมมันแพงเกินเหตุไงก็จะเอาแบบเอาทีแบบเราเอารวยเลยเงี้ยมันก็ไม่ไหวถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็เอาอันไหนที่แบบเออมาหาลุงศักดิ์เนี้ยพระแกมีเยอะนะ พระแกสะสมมาตั้งแต่วัยรุ่นวัยรุ่นวัยหนุ่มๆนะมีเยอะบนบ้านแกยังมีเพียบเลย มาหาแกนะอ่าบางทีแกถูกใจแกอาจอ่าเช่าองค์เขาอาจจะแถมให้องค์ก็ได้ใช่ไหมครับ โอเคมาเดี๋ยวมาดูเปรียบเทียบกัน เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูเลยอ่ะมามาดูของสายที่สายห้างกันอ่ะมาดูข้างหลัง อ่ะนี่เห็นไหมครับอ่ะเพื่อนๆดูนะ เนี่ยเป็นพระราคาเป็นแสนแล้วเขาเนี่ยเขาเนี่ยอ่ะ เพื่อนๆดู เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ นี่ อ่ะ เอาไปไหนแล้ววะ <laughs> อ่ะเพื่อนๆดู เห็นไหมครับ อ๋ออันนี้ด้านหน้าเดี๋ยวด้านหลังก่อน อ่ะเพื่อนๆดู อ่ะผมเทียบให้ดูเนี่ย เห็นไหมครับ ดูของ ของพระของห้างเขาเนี่ยราคาเป็นล้าน กับของแท้เนี่ยของหนึ่งห้าราคา หลักพันเนี่ย เพื่อนๆดูเดี๋ยวดิมันความเป็นธรรมชาติของพระผง มันอันไหนน่าดูกัน อ่ะเห็นไหมอันไหนน่าดูกัน ผมให้ดูเนี่ย อ่ะอันนี้ขยายด้วยถ่ายนี่ขนาดเขาถ่ายสตูดิโอมานะยังชัดไม่เท่าของผมเลย เห็นไหมครับเขาเหมือนเขาแบบว่าไม่อยากจะถ่ายให้มันชัดอ่ะเพราะกลัวเดี๋ยวเอามาขยายแล้วมันแตกแล้วมัน อะไรหรือเปล่าแต่ว่าเนื่องโดยภาพมันแคปมาหลายต่อมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ถูกไหม อ่าอ่ะเพื่อนๆดูดิเห็นไหม เห็นไหมครับ เป็นเพื่อนๆเพื่อนจะจะเอาองค์ไหนล่ะผมถามเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆจะเช่าองค์ไหน หลักพันอย่างเงี้ยกับ หลักล้านแบบเนี้ย หลักล้านเนื้อแข็งๆปูนพลาสเตอร์อย่างเงี้ย หลักพันเนื้อข้าวเหนียวสุกผสมว่านสวยๆแบบเนี้ย เออเพื่อนๆลองพิจารณาดูอ่ะเนี่ยเห็นไหมครับ ผมไม่อดสงสัยไม่ได้มันจะมีคนหลงไปเช่าพระของห้างมันเป็น <laughs> มันดูแล้วมันแข็งๆยังไงก็ไม่รู้เป็นผมผมก็ไม่เอานะ ผมดูแล้วมันแข็งเงี้ยผมก็มันแปลกๆใจว่ะนะราคาแพงด้วย นะ แล้วยิ่งผมเห็นหลายคนก็เช่าไปไม่เห็นมีใครประสบการณ์อะไรมาสักอย่างเลย นะไม่มีผมหาข้อมูลมาไม่เห็นมีใครมีสักอย่าง เออผมก็อยากพางลุงเนี่ยนะอย่างรูปที่ผมขึ้นให้เพื่อนๆได้ชมไหม เป็นไงล่ะหนึ่งในล้านเนี่ยนะประสบการณ์เนี่ยเห็นได้ชัดๆแล้วไหม อ่ะมาดูเรามาดูด้านหน้ากัน อ่ะเดี๋ยวนี้ผมพับลง อ่ะอันนี้ด้านหน้าอ่ะ เพื่อนดูผมขยายหน่อยอ่ะ เนี่ยอ่ะเพื่อนๆดูดิ นี่พระของสายห้างเขาเนี่ยว่าแท้ราคาเป็นหลักล้าน ผมไม่รู้ว่าแท้แค่หรือเปล่านะแต่ผมเขาบอกว่าแท้เอาเอาเพื่อนๆดูนี่ให้พิจารณาดู ครับ พระของสายห้างกับของเบอร์บางค่าย เห็นไหมครับ เป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะจะเช่าองค์ไหนนะหลักพันกับหลักล้าน อ่ะแล้วดูนะดูรายละเอียด เห็นไหมครับ อย่างของพระเนี่ยปีเนี่ยดูยังไงก็ปูนพลาสเตอร์ชัดๆเลย <laughs> นะครับผมไม่รู้มวลสารของพวกสายห้างก็เป็นยังไงหรอกนะแต่ตามหลักฐานก็นะเนื้อปูนพลาสเตอร์ผสมน้ำผึ้ง นะผสมกาวลาเท็กซ์ นะ แล้วกาวลาเท็กซ์มันสร้างปียี่สิบสองอ่ะเพิ่งมาสร้างโรงงานในไทยปียี่สิบสองอ่ะกว่าจะผลิตออกมาขายได้ก็น่าจะปียี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เออทันเสกไหมล่ะ ไม่รู้นะคิดเอาเอง <laughs> คิดเอาเอง นะเนี่ย เห็นไหมครับเพื่อนเห็นไหม นะเป็นเพื่อนเพื่อนจะเช่าองค์ไหนครับผมอ่ะผมให้เพื่อนๆพิจารณาแล้วกัน นะครับ โอเคคลิปนี้ผมก็พูดมาโม้มาเยอะแล้วครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องเชื่อผมนะครับเอาไปลองดูเองแล้วกันนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยตัดสินใจกันเอาเองนะผมไม่ใช่ตังค์ผม <laughs> ผมแค่มาเผยแพร่ให้เพื่อนๆดูว่าเนี่ยความเป็นธรรมชาติของพระมันเป็นแบบนี้ นะครับแล้วเพราะฉะนั้นเพื่อนๆชอบองค์ไหนก็ ชอบนี้ก็ไปของเขา ชอบทางนี้ก็มาทางผมมาทางลุงแค่นั้นเองมาทางกลุ่มเรื่องบ้านค่ายแค่นั้นเอง มันมีแค่นี้เองครับผม มันไม่มีอะไรยากเย็นเลยเนาะ คือแล้วแต่คือ ชอบทางไหนก็สะสมแบบนั้นครับเนาะมันง่ายดีนะไม่ต้องมานั่งเถียงกันว่าเอ้ยแท้เก๊อะไรครับชอบแบบไหนก็แบบนั้นนะครับ แต่ผมให้ดูนะเนี่ยเห็นไหมเห็นชัดไหมว่าเพื่อนๆจะเห็นแล้วเป็นยังไงก็จะชอบไปทางไหน นะครับ <laughs> พิจารณาเองเนาะ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะก็พิจารณาดูแล้วกันนะว่า ความสวยงามนะมันต่างกันขนาดไหนเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ